โอ้วันนี้สวัสดีแต่เช้าเลยค่ะ ตอนแรกกะว่าจะไปส่งลูกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย แต่ว่า <laughs> ขับไปโอ้โห กินงงกินข้าวเลยเรียบร้อยเลย แล้วฝนมันก็มาอีกรอบ เออ แล้วมันก็แบบปล่อยๆ มามาหยุดหยุดก็เลยโอเค ไม่เป็นไร อะไรเกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอ ก็เลยรีบขับรถกลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมา เคลียร์งานกันทำสมาธิแล้วก็เคลียร์งานเนาะคือตอนเนี้ยพิมพ์อ่ะ มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีเขาเรียกว่าจุดที่แบบต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างเนาะซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญกับ ชีวิตตัวเองและชีวิตครอบครัวก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน นะใครที่เป็นเป็นหนี้อยู่เนี่ยต้องฟังเลย เพราะว่าการเป็นหนี้เนี่ยก็คือว่ามันมันมีทางออกแล้วมันก็มีวิธีที่ที่เคลียร์ที่เราอ่ะจะเคลียร์ได้ เวลาที่เราเป็นหนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องต้องทำเลยเนาะคือการสร้างจิตใจให้อยู่ในสภาวะพลังบวกอยู่เสมอ เนาะก่อนที่พิมพ์จะบอกเล่าถึงวิธีการในการปลดหนี้และวิธีการที่ปลดหนี้เดี๋ยวพิมพ์เล่าให้ฟังก่อนก่อนหน้านั้นนะพิมพ์ตอนช่วงที่พิมพ์ทำงานประจำเนาะ ตอนนี้อายุสี่สิบห้าแล้วทำงานประจำแล้วก็มีเขาเรียกว่า ช่วงนั้นน่ะใช้เงินใช้จ่ายเกินตัวชีวิตครอบครัวแบบว่ามีฐานะยากจนมาก่อนเนาะแล้วก็ไม่เคยแบบ ทำงานแล้วมีรายได้ <laughs> เคยทำงานแต่ว่าไม่ได้เคยมี แบบไม่เคยทำงานแล้วบอกว่ามีรายได้แบบว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็แบบค่อนข้างเป็นคนที่ใช้เงินเกินตัวแล้วก็ ส่งครอบครัวด้วยก็ไม่รู้จักการเรื่องการวางแผนการจัดการการเงินเลยตอนนั้นก็ทำให้ติดประวัติแบ็คลิสต์แล้วก็โอ้โหเป็นหนี้เยอะมากเลยค่ะยอดยอดรวมกันกับสามีนี่ประมาณล้านหนึ่งล้านสี่แสนแล้วเงินเดือนเงินเดือนแบบไม่ได้เยอะด้วยนะตอนนั้นคือเขาก็ปล่อยกันเยอะมากแต่ว่าก็ผ่านมาละพอหลังจากเราปรับ mindset เนาะแล้วก็มาวางแผนปลดหนี้เนาะการวางแผนปลดหนี้ก็เราก็ list เนาะ list จำนวนหนี้ออกมาแล้วก็ดอกเบี้ยแล้วก็ยอดนะคะเสร็จแล้วก็พอเราเริ่มมีรายได้ที่มากขึ้นเราก็ list มาเสร็จเราก็ทยอยนะคะโทรไปต่อรองแล้วเราก็ทยอยปิดนะปกติเวลาที่เราโทรไปต่อรอง แล้วก็ทยอยปิดเนี่ยเขาจะให้ ลดจำนวนเงินต้นได้ค่อนข้างเยอะมากเนาะก็เลยแบบผ่านมาได้แล้วก็ประวัติอ่าก็เขาเรียกว่าปกพอแบบปิดทุกตัวเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็มี เลยไปสามปีแล้วก็มีเครดิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับ mindset เรื่องการเงิน เราก็ทำงานแล้วก็กู้บ้าน กู้ซื้อรถได้ปกติ แต่ว่ามันต้องอยู่ที่การวางแผนแล้วก็การเป็นมี mindset ที่ ที่เป็น เขาเรียกว่ามีพลังเป็นบวกแล้วเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะแบบคือถ้าเรายิ่งเป็นหนี้แล้วเราไปจมแล้วแบบมันก็จะไม่เจอทางออกหรือว่าโอกาสเนาะแต่ถ้าเราเขาเรียกว่าค่อยๆเคลียร์ เคลียร์สภาวะอารมณ์เราแล้วเราก็ตั้งสติเนาะแล้วก็มา list รายการ แล้วก็ค่อยๆปลดมันจะมีกำลังใจ ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่ามีแรงในการผลักดันในการที่เราอ่ะจะจะทำการปิดหนี้พอแล้วพอหลังจากนั้นก็ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มมีการเขาเรียกว่าลงทุนด้วยทำงานประจำไปด้วยนะคะแต่ในสภาวะตอนนี้ก็คือว่า ต่างกันจากรอบที่แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย แสดงว่ายังแก้ mindset เรื่องการเงินไม่หมดมีบางส่วนที่ยังแก้ไม่หมดอันนี้เกิดจากที่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะก็ ช่วงโควิดก็หลายปีแล้วนะอืมแต่ว่าคราวนั้นน่ะก็คือว่าโดนอ่าให้ออกจากงานประจำและเราเองก็เลือกด้วยแหละพอดีช่วงนั้นเรากำลังทำธุรกิจเพิ่งเริ่มต้นเลยนะโควิดมาแล้วเราก็โดนให้ออกจากงานประจำแล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง และก็มีเงินของเราส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่พอเราก็ไปลงทุนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็กู้มาด้วยนะแต่กู้ตอนนั้นอ่ะคือใช้ธุรกิจกู้ไม่ได้กู้สินเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าไม่เป็นไรเสร็จแล้วคราวนี้คือเรารู้อยู่แล้วตอนนี้เริ่มรู้รู้วางแผนการเงินละ คือในช่วงนั้นก็แบบขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ออก <laughs> คือแบบช่วงโควิดอะเนาะเออ เอาเงินแบบที่กู้มาสร้างหมดเลยเงินเราก็หมดเลยจนสุดท้ายนะคะก็เลยผ่านโควิดมาก็ด้วย mindset ที่ บริหารการเงินแล้วก็ mindset ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างดีแล้วก็ขายทรัพย์หมดแล้วก็ปลดหนี้ได้บางส่วนเสร็จแล้วคราวนี้เราก็แผนที่จะแบบทำเขาเรียกว่าอสังหา อสังหาแล้วก็ขายออกขายอันนี้เพื่อที่จะแบบปลดหนี้ก้อนถัดไปแล้วเราก็จะมีอิสรภาพแล้วเราก็จะเริ่มมีกำไรจากการทำธุรกิจแต่มันไม่เป็นดังคาดนะคะไม่เป็นดังหวัง <laughs> มันไม่ลงล็อกกัน <laughs> มัน ช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีเนาะคือคือแบบว่ามันก็แบบบ้านเนาะก็เต็มไปหมดคนประกาศขายแล้วก็แบบไม่ยอมลงราคากันด้วยนะก็ขายแข่งกันเนาะแล้วก็ธนาคารก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าปล่อยกู้ยากยอดน้อยอันนี้จริงเลยนะเจอกับโอ้โหคือคือ คือแบบคนก็ตกงานอะไรกันเยอะแล้วแบบว่าก็ปล่อยกู้ยากด้วยโอ้ไม่เหมือนแต่ก่อนจริงเรื่องนี้จริงเลยค่ะ confirm เสร็จแล้วคราวนี้ก็ไม่เป็นดังหวังอ่ะไปรีไฟแนนซ์บ้านอ่ะยอดก็แบบว่าน้อยมากนะปกติก็ได้ยอดกันมาแบบค่อนข้างที่จะแบบเออพอได้แบบ เขาเรียกได้ปิดสินเชื่อส่วนบุคคลที่เราเอามาบ้างแล้วก็พอแบ่งใช้จ่ายเพื่อที่เราจะได้รอขายทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ย ไปอ่ะออกเพื่อให้มันมาเนาะซึ่งตัวนี้มันเป็นทรัพย์ที่เราแบบลงทุนแบบไว้ค่อนข้างใช้หลายปีละเออซึ่งเราก็คาดหวังว่าขายทรัพย์เนี้ยเราอ่ะจะได้เอาเงินออกมาเพื่อที่จะแบบโอเคปิดหนี้แล้วก็ ใช้จ่ายอะไรต่างๆที่ได้แบบแบ่งแบ่งได้บ้างคือพิมพ์ตั้งใจที่จะปลดหนี้เลยนะอันนี้คือแบบปลดให้หมดเลยเออนี่ แต่มันไม่เป็นดังหวังดิชีวิตเราใช่ไหมเออแต่คราวนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่า ถ้ากำลังใจเราหมดอะทุกอย่างอะ มันก็จะไม่เดินเนาะเวลาที่กำลังใจเราหมดท้อแท้แล้วแบบคือท้อได้แต่อย่านานน่ะคือแบบท้อได้เราก็ต้องหาวิธีวางแผนที่จะแบบปลดมันซึ่งพิมพ์อ่ะก็วางแผนไว้ว่าเอออันเนี้ยถ้ามันยังขายไม่ออกเราก็ฟังเสียงลูกค้าว่าลูกค้าว่ายังไงต้องรีโนเวททำนู่นทำนี่ไหมหรือว่าต้อง ทำยังไงตั้งราคาที่แบบว่าปรับอะไรเงี้ยคือคือแบบมันก็ต้องไปมันก็ต้องลงมือทำเนาะก็เลยต้องไป ทำรีโนเวทแล้วก็มาดูกันว่าเออจะทำการตลาดยังไงต่อ เพื่อที่จะขายออกให้ได้ในฝ้าของกระแสเงินสดมันหมดและตอนนี้ก็เริ่มใช้เขาเรียกว่าสินเชื่อกดเงินสดเนาะเพื่อที่จะเอามารีโนเวทบ้านมาใช้จ่ายไอ้ที่แพลนไว้อะมันมาไม่ทันเออก็เลยนั่งคิดว่าเออหรือเราจะอาจจะต้องมีอาชีพเสริมอย่างอื่นหรืออาจจะต้องทำกลับเข้าไปทำงานประจำอ่านะมันก็ชีวิตเรามันก็มีทางออกตอนนี้พิมพ์อายุสี่สิบห้าแล้วนะก็มีทั้งแบบว่ามีลงแพลตฟอร์มก็มีขายของรีวิวขายบ้างแต่ว่ามันไม่ได้ที่จะแบบว่าเกิดขึ้นแล้วแบบตูมตามตูมตามแล้วมีรายได้ที่จะแบบว่าเข้ามา ทันการที่เราเขาเรียกว่า ทันใช้อ่ะเออเพราะว่าภาระหน้าที่ของเราเนี่ย ด้านการใช้จ่ายการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเรามีทั้งลูกแล้วก็ มีทั้งเขาเรียกว่าภาระหนี้ที่เราไปกู้มาแล้วเราแผนว่าเราอาจจะเอา เนี่ยแหละกำไรที่เราลงทุนไปเนี่ยไปปิดเนาะจะได้เริ่มต้นแบบชีวิตใหม่แล้วก็จะได้มีกำไรแล้วแต่ถ้ามันไม่เป็นดังหวังอย่าท้อเพื่อนๆก็วางแผนกันเนาะตอนนี้พิมพ์ก็มีหนี้อยู่บางส่วนแล้วก็ เริ่มหนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วเราก็มานั่งมองแล้วเฮ้ยมันจะมันจะไม่ได้แล้วนะแบบนี้เราจะต้องปรับอะไรยังไงจะต้องไปทางไหนซึ่งก็ต้อง ดูว่าเออ พอเราทำสิ่งสิ่งเนี้ย เราก็ต้องอาจจะต้องหากระแสเงินสด มาเพิ่มมาเติมเพื่อให้ชีวิตเราอยู่ได้เนาะแล้วก็ค่อยๆทยอยปลดหนี้ไปในระหว่างที่รอ ทรัพย์ขายให้เราอยู่ได้ก่อน อันนี้มันก็เป็นวิธีที่เขาเรียกว่าเป็น แนวคิดในทางบวกเนาะคือก็ต้องหารายได้เพิ่มโฟกัสที่หนี้ได้ในส่วนแรกที่เราต้องโฟกัสก็คือว่า ต้องวางแผนเนาะต้องแผนว่าเออเราอะมีกระแสเงินสดมีหนี้เท่าไหร่มีกี่ใบดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็เราอะ จะปลดตัวไหนได้พอเงินเข้ามาเราจะเริ่มทยอยปลดตัวไหนได้หรือเราจะคง คงตัวเขาเรียกว่าไปหากระแสเงินสดมาก่อนเพื่อที่จะแบบว่า ทยอยปิดคือมันต้องวางแผนนะคะคือ โฟกัส นี่ได้แต่โฟกัสช่วงแรกๆนะช่วงแรกที่เราวางแผนว่าเออเนี่ยเราจะปลดทยอยปลดหนี้ตัวเนี้ยแล้วก็วางมันลงนะเอออย่าไปจมกับมันนานเสร็จแล้วก็มาโฟกัสที่เรื่องของการสร้างรายได้การสร้างพลังใจที่เป็นบวก เนาะโอ้นานแล้วสิบแปดนาทีเพื่อนๆรอไปทำดูนะแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ก็จะไป รีวิวหนังสือแล้วก็อาจจะ อาจอาอาจจะต้องหางานประจำเดี๋ยวลองเขียนรีซูเม่แล้วก็ไปหย่อน หย่อนไว้ ที่บริษัทจัดหางานเนาะแล้วก็ ทำรีวิวหนังสือขายหนังสือสินค้าในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะแล้วก็ ไปเรื่องของรีไฟแนนซ์บ้านต่อเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าธนาคารไหนอาจจะยื่นอีกสักสองธนาคารเพื่อที่จะดูยอดเออไหนที่จะพอช่วยเราได้แล้วก็ไปดูเรื่องของทรัพย์ที่ renovate ว่าเฮ้ยถึงไหนแล้วลูกค้าเป็นยังไงบ้าง renovate ได้ ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์และเนาะก็เดี๋ยวต้องคุยกับช่างก็ชีวิตเรามีทางไป ทางออก ค่อนข้างเยอะเนาะการที่ผลลัพธ์เราจะได้ สิ่งที่เราปรารถนาวิธีการหรือว่าตัวเลขเอ่อเหตุที่จะมาเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะอย่างเช่นอะไรเท่ากับ บวกกันแล้วได้สองเนี่ย มันมีตั้งเยอะแยะมากมายเนาะมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งจะเท่ากับสองเสมอไปมันเป็น infinity ในบางอย่างเนี่ยเราอาจจะ ไม่คาดการไม่ถึงเนาะว่าอันอ่าว่าสิ่งนั้นน่ะที่จะทำสิ่งไหนที่จะทำให้เราผลลัพธ์ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย บางอย่างเราคนเดียวเราไม่สามารถที่จะ ที่จะเขาเรียกว่า รู้ได้เนาะเราก็ต้องสร้างทางเลือกให้ตัวเองแล้วก็ลงมือทำนะแล้วก็ ออกไปเจอผู้คนเนาะหรือว่าไปหาคนที่เรารู้ศึกษาจากหนังสือนะนี่ก็มีเยอะหนังสือพิมพ์พิมพ์ก็อ่านหนังสือศึกษาจาก YouTube คอร์สออนไลน์ถ้าเรามีกำลังที่จะพอลงได้แล้วก็ ที่สำคัญดูแลสุขภาพตัวเองสุขภาพใจนะออกกำลังกายแล้วก็ ทำสมาธิเนาะอย่างพิมพ์เนี่ยก็เดี๋ยววันที่แปดเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ก็จะไป ไปไปวัดนะไปไปปฏิบัติธรรมไม่เคยเลยนะคะทำสมาธิมาสองสองปีแหละทำที่บ้านเป็นแบบทำประมาณสักรอบแล้วประมาณสิบยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเช้าเย็น <laughs> แต่รู้สึกดีมากเลยนะบางสิ่งก็ต้องเขาเรียกว่าใช้โลกคือจริงๆมันต้องใช้โลกภายในเนาะก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีกำลังใจที่ดีเนี่ยมีสภาวะจิตใจที่เขาเรียกว่า เข้มแข็งเนาะ และเขาเรียกว่าไม่เป็นที่มีความสุขเบิกบานอยู่เสมออะ เสร็จแล้วอ่ะพอเราลงมือทำอะไรอ่ะไม่ว่าปัญหานั้นอ่ะมันจะใหญ่แค่ไหนเนาะ คือเราวางวางมันได้แล้วแล้วก็ลงมือทำเนาะก็ เดี๋ยวผลลัพธ์อ่ะมันก็จะจะมาเองเนาะเขาเรียกเรื่องของการปล่อยวางโอเคและเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพิมพ์ก็ ไม่ได้ออกกำลังกายไม่เป็นไรก็ออกที่บ้าน <laughs> แล้วก็เคลียร์งานนะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายค่ะ